เปิดฤกษ์ดีบวงสรวงซีรีส์ศพกระซิบไปเป็นที่เรียบร้อย กับผลงานภาคินัย ที่ได้ฝากไว้เพื่อความทรงจำของแฟนๆ ในซีรีส์แนวเฮอร์เรอร์สร้างสรรค์ ผลงานโดยสองผู้จัดมากฝีมือ คึกฤทธิ์ จันทิมา และทวีศักดิ์ ปัทุมมา จากบริษัท เคเท็นโกลบอลคอนเทนต์ จำกัด ร่วมกับ Workpoint ที วี ที่พร้อมการันตีผลงานเกรดพรีเมียม ให้สมราคาซีรีส์วายแห่งปีที่ทุกคนรอคอย โดยเช้านี้ถือฤกษ์งามยามดี นำทีมทัพนักแสดง นำโดยพระเอกนายเอก ที่จะมาจับคู่พิสูจน์เคมีใหม่ของฟลุ๊ค พงศธร และต่อคมกฤช สามารถติดตามชมซีรีส์ศพกระซิบทางช่อง Workpoint ที วี ปักหมุดรอกันยายนนี้
ครับสำหรับซีรีส์ศพกระซิบใช่ไหมครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่แอมภาคินัยก่อนนะครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นมาจากนิยายของพี่แอมภาคินัยครับต้องขอบอกเลยว่าพวกเรานี่ก็ พยายามทำให้เต็มที่ครับเพื่อระลึกถึงพี่แอมแล้วก็อยากให้แฟนคลับของพี่แอมได้ เห็นผลงานดีๆครับผมยังไงพวกเราก็เต็มที่แน่นอนครับ แอบเสียใจครับเพราะว่าตอนไปร่วมงานพี่แอมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เลย
แล้วเป็นนิยายที่พี่แอมเขียนไว้ด้วยเนาะอยากให้ท่านได้ดู
ใช่
แต่ว่าคิดว่าคงพี่แอมคงน่าจะได้ดูอยู่สักที่แหละ พวกเราก็ตั้งใจทำอยากให้ผลงานนี้เป็นผลงานที่ออกมาดีที่สุดนะครับ
ครับ
ระหว่างที่เราโปรโมทอยู่อะพี่แอมก็แชร์งานที่เราถ่ายรูปถ่ายโปสเตอร์พี่แอมคอยติดตามตลอดแต่ก็
ใช่ครับ
ใช่
เสียใจพี่แอมไม่ได้อยู่อยู่พวกเรา
ครับ ก็เห็นว่าพี่แอมเนี่ยมีความคาดหวังมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับเรารู้สึกว่าเราก็จะทำเต็มที่เหมือนกันครับ
นิดนึง
เนื้อเรื่องใช่ไหมครับอ่าเป็นซีรีส์ที่อยากจะบอกว่ามันเป็น อ่ามีความเป็นมนุษย์มากๆ แนว horror ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัก โลภโกรธหลงอยู่ในเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเราอ่ะตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันออกมาเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ไงครับ
ความยากในบทบาทแต่ละคน
ความยาก
ครับ
ใครใครคิดว่าตัวเองแบบว่าโอ้
ก็
ครับ
อ่าผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมงานกับเอ่อ เค เท็น Global Content นะครับก็สำหรับบทก็มีความท้าทายมากๆครับแต่ว่าเราก็ได้มีการเวิร์กช็อปแล้วก็ได้ได้มีการเรียนการแสดงเพื่อเตรียมความพร้อมก็ ท้าทายแต่ก็จะยังทำทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผม ก็สำหรับผมนะครับอ่ารับบทเป็นธันวานะครับ ก็ตัวธันวากับตัวตัวนายเองก็มีอะไรคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวธันวาเขาจะ ฉีกไปทางลุกไปทางแบบว่า เปรี้ยวซ่าหน่อยมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างของผมอย่างเงี้ยมีอ่ายังดูมีความ casual อยู่เป็นเป็นเป็นคนละสไตล์กัน แล้วก็เอ่อตัวธันวาเขาจะมั่นใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็คิดว่าตัวธันวาก็มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับผม แล้วก็ไม่เหมือนแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็สนุกดีครับ จะพยายามทำให้ธันวาจากในนิยายมาออกมาโลดแล่นในให้ทุกคนได้เห็นครับ
สวัสดีครับ ผมทามนะครับ รับบทเป็นวิทย์นะครับ ตัววิทย์เป็นนักเขียนนิยายนะครับ มันก็ท้าทายสำหรับผมนะครับ อย่างแรกผมก็ต้องฝึกภาษานะครับ อย่างที่สองผมก็ต้องไปออกกำลังกาย เพราะว่าวิทย์เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยครับ และที่สำคัญเป็นชู้กับดาวนะครับ จะทำให้ ขอโทษครับขอโทษ ต้องลองดูนะครับ
ตัดออกตัดออก
ไม่เป็นไร โอเคครับของผมนะครับรับบทเป็นตาว อยากจะบอกว่ายากมากๆสำหรับผม เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่กับต่อมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่อุบลเข้ามาในเมืองกรุง ทุกอย่างมันใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานที่การกินอยู่การเดินทางรวมไปถึงการเรียนนะครับ มันแบบโหเหมือนเด็กหัดเดินนะครับพี่ แต่ว่าพอเวิร์กช็อปเรียนการแสดง outing กับเพื่อนๆก็เนี่ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมโดยเฉพาะพี่ฟุก เวลาที่ผมเครียดผมท้อก็จะมีเพื่อนๆที่ช่วยผลักดันพาผมเดินไปที่แบบให้เราแบบมั่นใจมากกว่าเดิมครับ
ครับผมผมฟลุ๊คพงศกรนะครับรับบทเป็นคูณครับจริงๆผมว่า character ของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้เนี่ยคือมีความยากแล้วก็ไกลตัวกับพวกเราพอสมควรครับเราจึงมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ปรึกษากับพี่พเดชแล้วก็พี่คือครับในการทำการบ้านในแต่ละตัวละครนะครับส่วนของตัวคูณเนี่ยสำหรับผม
อืม
คูณเนี่ยคือถ้าแฟนคลับนิยายจะรู้ว่าเขาเป็นจิตเวชครับคือมีอาการทางจิตนิดๆหน่อยๆสำหรับผมก็เป็นสิ่งที่ยากพอสมควรเลยครับกับซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่เคยเล่นซึ่งซึ่งค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับก็ จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับสำหรับผมนะครับทีธีรพัฒน์ครับผมรับบทเป็นกาตาครับผมซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเล่นเป็นนักธุรกิจครับซึ่งมีความยากตรงที่ด้วยความที่ผมเนี่ยอายุ สิบเก้า ปี แล้วก็ต้องเล่นเป็นวัยทำงานไปแล้ว มันก็เลยแบบมีความแบบ ต้องฝึกฝนกันมากเลยครับก็ในเรื่องก็จะค่อนข้างที่เป็นคนใจเย็นใจดีครับแล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็มีพลังวิเศษด้วย
จะต้องไปลุ้นว่าพลังพิเศษคืออะไร
ต้องไปดูครับ
ครับส่วนผมชิโน่นะครับรับบทเป็นโชแปงนะครับ ส่วนหลักๆเลยที่น่าจะยากก็คือน่าจะเป็นช่วงอายุวัยของตัวละครแล้วก็ตัวผมครับก็ต้องแบบรับบทเป็นวัยทำงานแล้วผมก็อายุเพียงสิบเก้าปีซึ่งก็จะปรับตัวในช่วงนี้ก็คือยากหน่อยแล้วก็ได้ลงเรียนการแสดงไปบ้างแล้วก็โอเคขึ้นแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับพลณัฐพันธ์นะครับ รับบทเป็นบับเบิลครับ ตัวตัวพลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบับเบิลเลย เป็นเด็กที่สดใสร่าเริง จริงๆตัว <laughs> ตัวบับเบิลเป็นเป็นตัวละครเสริมจากนิยายครับ ที่ทำให้เสริมมาเพื่อให้ซีรีส์เนี่ยกลมกล่อมและก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้น ถ้าคนอื่นเป็นความ dark ความเครียดเนี่ยตัวบับเบิลก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรื่องสีสันทำเรื่องสนุกมากยิ่งขึ้นครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับศพกระซิบครับ
อยากรู้ว่าจะมีสาวฟินฟินๆเยอะไหมครับกับซีรีส์เรื่องนี้
อะไรนะครับพี่
ฉากฟินๆใช่ไหมครับ
มี
มี
ฟินอีก
มากกว่าฟินครับ
การันตีเลย
ผมมีเยอะนะครับ
นี่ขายของขายของ
หมายถึงตัววิทย์มีเยอะนะครับ
ต้องรอติดตามครับผมต้องรอติดตาม
ต้องถามว่าพี่ๆอยากดูคู่ไหนกันบ้าง
ฝากแล้วกันว่า
ในล่าสุดแล้วที่มาด้วย
ครับ
ให้เรานิดนึง
outing ใช่ไหมครับ เป็นเราสนุกกันมากๆ เหมือนไปละลายพฤติกรรมครับไปที่พัทยาเนอะทุกคนแบบสนุกพูดคุยกันเฮฮารวมไปถึงเวลาที่แบบมันว่างเราก็จะคุยกันใช่ไหมครับ พอเราคุยกันมากขึ้นมันทำให้กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราเข้าฉากหรือแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเข้าใจเข้าใจกันมาก ๆ เลย รวมไปถึงการต่อบทการทำอะไรเงี้ยมันเชื่อใจในการที่จะทำครับ ใช่
ใช่ครับแล้วเราก็ยังมีแบบว่าอ่าการ train อะไรต่างๆ เช่นบุคลิกภาพ การพูดอะไรแบบเนี้ยครับ
ที่สำคัญคือเราได้ละลายพฤติกรรมกับพี่พเดชโดยตรงครับ เราได้เห็นพี่พเดชในร่างน่ารักไปแล้ว แต่ไม่คิดว่าในกองเนี่ย
จะเป็นยังไง
คิดว่าถ้าฉากแรกมามันจะใครมีมีน้ำตาอะไร
มีน้ำอุ๊ยฉากแรก
ได้เลย
ไม่อยาก spoil เลย
คุณฟุกเลยครับ
สนุกครับผมทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไร enjoy แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
หืม
ปลดปล่อยปลดปล่อยจากตอนแรกที่เจอกันยังแบบเกร็งๆอยู่อะไรเงี้ยแต่พอไป outing กันปุ๊บโอ้โห คนละคนเลยครับ ก็ถือว่าดีครับผมมันทำให้เราสามารถแบบทำงานร่วมกันได้แบบง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นไว้ใจกันในการทำงานอะไรเงี้ยครับ
จะเริ่มถ่ายทำจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับใช่
ฝากแล้วกัน
ครับผมยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องศพกระซิบด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์วาย horror สยองขวัญนะครับซึ่งไม่ได้แต่มีความไม่ได้มีแต่ความสยองขวัญนะครับคือเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นมนุษย์แล้วก็การแก้ปัญหาของแต่ละคนครับผมแต่ละตัวละครที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็มีเรื่องราวแล้วก็ปมเป็นของตัวเอง คืออยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวละครนะครับและที่สำคัญนะครับก็ขอฝากแฟนคลับนิยายของพี่แอมด้วยนะครับผมยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับ